ช็อก กัมพูชาเรียกทูตกลับประเทศชั่วคราวแล้วค่ะ นี่คือสัญญาณวิกฤตความสัมพันธ์ครั้งใหญ่ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่กำลังปะทุขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิดเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้ออกแถลงการฉุกเฉิน ประกาศดึงเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยกลับพนมเปญทันที เพื่ออะไรน่ะเหรอคะ พวกเขาให้เหตุผลว่าต้องการหารือและประเมินท่าทีของรัฐบาลไทยเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งที่ยังไม่จบ นั่นคือเรื่องของแหล่งมรดกโลก และพื้นที่ทับซ้อนตามแนวชายแดนที่ตึงเครียดมานานนั่นเองค่ะ การกระทำนี้ส่งผลให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเข้าสู่ขั้นวิกฤตอย่างรวดเร็ว เพราะการเรียกทูตกลับถือเป็นมาตรการทางการทูตที่รุนแรงมากที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ มันบ่งชี้ถึงความไม่ไว้วางใจในระดับสูงมากๆค่ะ แน่นอนว่าท่าทีนี้ทำให้ฝ่ายไทยต้องออกโรง นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ได้ออกมาแสดงความรู้สึกผิดหวังและเสียใจต่อการตัดสินใจของกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมา แต่แม้จะผิดหวัง ท่านก็ยืนยันอย่างหนักแน่นเลยค่ะว่า ไทยพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกับกัมพูชาได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งที่ยอมไม่ได้อย่างเด็ดขาดคือการรุกล้ำอธิปไตยของชาติ คำพูดนี้ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวมากค่ะ นี้แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศเข้าสู่ขั้นวิกฤตอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจำเป็นต้องจับตาดูว่าการทูตระดับสูงจะเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้ทันท่วงทีหรือไม่ ก่อนที่ความตึงเครียดจะบานปลายไปมากกว่านี้นะคะ